ครับผมกิจกรรมความเพียรนะครับ พระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวดนะครับ ข้าพเจ้าประภาส ธีระถนอมศักดิ์นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์สอง ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบหก เดือน สาม ปี หกเก้า ครับ ครับผม บัดนี้นะครับเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงกับวันที่ สิบหก เดือน สาม ปี หกเก้า นะครับ ข้าพเจ้าประภาส ธีระถนอมศักดิ์รหัส หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์เป็นผู้เจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ด้วยอนุคุณ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko นาโถหิตายะสัพพปานินางปุริตวปารามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพ ปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถ ไม่ใช่ มหาการุณิโกนาโถ เดี๋ยวไปมั่วละ เดี๋ยวหน้าสี่หน้าสี่ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุหาราติกัปปิละวัตุนสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสันเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโอสิอยังโคภควาสักเกสุหาราติกัปปิละวัตุมสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสันเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตา เยหุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังฆเมยามะอุปสังฆมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะภราวาปุริโสสมัชิตังวาพหังภาสาเลยะภาสาลิตังวาพหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตาลาหิตาภควโตปุระโตปาตุลังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังทิตังอัตถมุสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมมหะอิมังธัมมสมยัง ทากิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอตันโนอุชุกามะกังสุสารเทวะเนตานิขะเหตวาอินท นิยานิละขันติปฏิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาริขังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจากขุมัตตาสุตันตาสุสุนาคติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิปายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยหุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะวัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงสยถะปิไมหัง เอตาระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตังมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะมะอะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังนาทสาธุกังมะนะสิกะโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยถะภุมมาตถสิตาเยสิตากิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัลลีนาโลมาหังสาพิสัมพุนโนโอทาตมะนะนา โอทาตมะนะสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเว ตะโตมาตยิสัตตาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เตจะอาตปะมะกนุสุตวาพุทธัสสะสัสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธคงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมานุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคงทิสาสัพพพุทธาอาหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสวะเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหะกิตยิสามิกิลาหิอนุปโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมะกปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุงภิกขุนาสัมติวนังชาสหัสสาเหมวัตตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนาสติวนังสัตตากิตาติสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนาสติวนังอิเจเตโสระสสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนาสติวนัง เวนสามิตาปัจจสัตตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนาสติวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุรัสสนิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสา สหสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสภาคาสมิติวนัง ปุริมะจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิทัสสะภโวอิทนามามหัมภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสสิโนวัฒมานาภิกมุงภิกขุนาสติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมปันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิทัสสะภโวอิทนามามหัมภาลา อิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกมุงภิกขุนังสันติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรุปักโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอิทานามามหัมภาลาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกมุงภิกขุนังสันติวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอิทานามามหัมภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกมุงภิกขุนังสันติวนัง อุตตรัญจติสัง อุริมะทิสังทัตตะลัตโตทักกิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปักโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทะละมานะอัตสุงวะเนกปิละวัฏเว เตสามายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเจนทุเวนเจนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากินนุคันทุนิคันทุจะปานะโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโปนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัชสสะเอเตจันเยจาราชโนคันทัปปะสหราชุภิโมทามานาภิกมุภิกุนังสุติวนังอัฏฐคูนาภัสสานาคาเวสลาสหทันชักกากัมพลสตตาลาอาคูปายากาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหากนาโคโสภาคาสมิติวนัง เย เยนะ เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายาสาเทวานะมัจฉปตา จิตราสุปันหาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกะสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตวชิระหเทนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิทิมันโต อิทิมันโตยัสสสิโนมกาลกัญชามหาพิสมา มหาพิสมาอาสุราธานัน อสุราธานาเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปาหาราโถนะมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโลจะนามกาสันนหิตวะภลิงเสนังลาหุพันธมุปะขมุง สมายโยธานิปันทันเตภิกขุนังสุติวนัง ห้าสิบ อาโปจะเทวะปัทวีทัตเทโชวายโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาว รุณาวาลุนาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนาสุติวนัง เวนตุ จะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเท จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรกิตตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตตา นากัตตานิปุรกิตตวาอากุมันทวลาหากาวาสุนังวสวเสโทสโกภะคะปุริทัตโตทัสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนาสมติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลมัก ชาลมักกิสิขาวิลิวะ อาริตกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยารุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกมุภิกขุนาสมติวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสตมาคิถา ปาทุสิกาอาคูอาคูมาโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกมุภิกขุนาสมติวนัง สุกากาลุมมหาอรุณาอาคูเวขนัสสะสหโอทาตะไคยะหาปาโมกะอาคูเทวาวิจักขณา สตามันตาหาราชชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัส เสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโน โมทัมมานาภิกมุภิกขุนาสมติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาทยาสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานินมารติโนอาคูอาถาคูปาลนิมิตตาทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนาสมติวนัง หน้าสิบสอง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมะคิลังโอคตินะมะนาสวังทะเขโมคะตะลังนาขังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสภาคสมิติงวนัง สหัสพรหมาโลกานังมหาพรหมาภิติทะติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสเต ทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกวัส วะ ปัจเจกวัสสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมัตถิยังเอถะคันนะอะทะพันทัตถะลาเกนะอพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิทะโกจินนังอิติตัทธมาเสโนกันนะหะเสนังปะอเปสยิปานินาตารมาหะ ตารมาหัจจะสลังกัตตวานเพระวังยะถาภาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตาถาสุปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัมพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตโตอมตยิสัตตาสวเกสัสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจาตปะมะกนุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเวตาลาเคหิปะกัมมุงเนสังโลมาปิชยงสัพเพวิจิตตสังขามาภายาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธเตชันสารตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปัสสีเทวานารายะปาระเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโลกาภะ คัมภีระคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะ ชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทัติอุทัตินัตถินัตถิชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเส้นนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสภีนาเคนธานาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะ มุขชา ชยชยวาลุนะมุขสาตาชยชยจัมปาตินาคคูลคันโทชยชยคัญชคนนตุลงสุกาลพุชงสีหพยคาธิปา ชยชยวาลุนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยธารณีสาตินสัทธาชยชยมังคลรัตยาภวเค ชยชยวาลุนนยักเขชยชยนาคเสสุระภุชเตชา ชยชยพรัมมาเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวินสัมพังชยชยอาราหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมามาเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปักโขจันทิมาลวิง อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมาโรทตะรัตถโกภัตถารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาพรัมมคณามเหสิโนชยันชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน อ๋อยังยังไม่จบ จะไหว้ทำไมเนี่ย ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิลามูเลสากยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานาอาคปัตโตปมุขติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏินิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาหนทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโหนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกา อธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลากันตุสัพพสัตตานังลากันตุสัจ จินะสาสนังยากิ ยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวะลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง หน้าสิบหก เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวาเนอนากปินติกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัทันเต ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาระอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาระอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติ อุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวะ ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตถมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ อติตังนันวะคัมเมยานัมปติกะเหอนาคตังบุคคลควร บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงกับสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุโปเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมัตตันทิตังตังเวรันเตกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้ อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สิบแปด สัพเพสังขาราสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัว ว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตทางชีวิตของ ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณังปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตัง เมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของเที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนข้ามปัสสตวิญญาณชุดตัวอันกันติ อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน คาลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันดร์หาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานิรุชันเกิดขึ้นแล้วดับไป เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโส ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายให้เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารินติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุจามาริสเลที่ตายแล้วก็กำลังจะตาย ตาเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมอาเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย หน้ายี่สิบ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกัตตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาทีขายุกาสัทธาหนตุ สุกิตาหนตุทุกขาปมุจตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพอาจาริยุปัจจายาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพนะ สัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพสุ สัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพสามัตตินังสัมมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวัตกาจภิกขโวสารามิกาจทะทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสัพพานภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตวปฏิกา ญาณิกังธรรมวจารังปฏิจเตสัพเพปิตุกัสสะ กัลโลนตุสังขยัง สาธุจิรังสนังธัมโมธัมมัทธาราชปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจายิตายะจะอาเมระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุฒิสัมมาปุณยามาธัมเมอริยัมปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทวปวสตุ วุฒิภาวะยังสัตตานังสมิทังเนตุเมทัญญิงมาตาปิตาจารณาจางนินจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาชนิทุกขาพยังปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาชามเหหิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาฐานัง ทาทันตุสัทธายะสีลัง สีลังละขันตุสัพพทาภว ภาวนาปิรตาโหนตุกันชันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะส โสถีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลัง โอ้ยเริ่มชาครับ เริ่มชา อืม น่าจะนั่งนาน เอาไม่ใช่ สัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหัตตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งทั้งหมดได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ